เออ อืม กระสุนแค่นี้ก็พอแล้วมั้งไม่ต้องเอาไปเพิ่มหรอก บันทึกของอารีนา นี่มันเจ๊โกที่ฉันคิดไว้สิทุกคนหายไปกันหมด ฉันไม่เจอร่องรอยของเอสเตอร์สักนิด เหมือนกับว่าหล่อนไม่เคยอาศัยอยู่ที่นี่เลย แต่มีบางอย่างที่แปลกๆเกิดขึ้นกับพวกอารักขาพวกนั้นยังอยู่ที่นี่กัน ก่อนหน้านี้ยังมียามคนหนึ่งเห็นฉันตอนแอบเข้าไปในส่วนพยาบาลและตอนนี้หล่อนกำลังไล่ฉันหล่อนก็กรีดร้องออกมาด้วย ตอนที่ฉันมองกลับไปฉันเห็นหน้าของหล่อนและฉันก็มีวันลืมมันเลยอีกเลย หน้าของหล่อนมันเหมือนกับ หล่อนไปเจออุบัติเหตุแย่ๆมา อ๋อฮะ ว่าไง เธอคงไม่ได้มาจากหน่วยอารักขาสินะ ทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะ ฉันบีโอนะ เมื่อเธออยู่นี่แสดงว่าเธอต้องมาตามหาอะไรแน่ๆ ฉันก็อยากจะช่วยอยู่หรอกแต่ระบบไฮดรอลิกบางส่วนของฉันมันเสียน่ะฉันเลยขยับตัวไม่ได้ ฉันเองก็ทำอะไรมาเยอะแล้วเพราะงั้นปล่อยฉันไว้ที่นี่เถอะ ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะมาซ่อมจูนิตเก่าๆแบบฉันน่ะ ไม่ต้องห่วงไปหรอก มันจะเปลืองทรัพยากรไปเปล่าๆฉันก็อยากจะให้ปืนขุดนี้กับเธออยู่หรอกแต่ฉันว่าโครงสร้างของเธอคงจะรับแรงดีดของมันไม่ไหวแน่ เพราะงั้นใช้ปืนพวกนั้นไปนั่นแหละดีละ ในสำนักงานของเหมืองน่าจะมีของที่ใช้ประโยชน์ได้อยู่บ้างห้องมันอยู่ทางใต้นี่เอง ไม่ต้องห่วงฉันหรอกพวกนั้นมีของแทนที่อยู่เยอะ ยังไงแล้วก็เป็นแค่มนุษย์เทียมนี่นะ สุดท้ายแล้ว เราก็แค่พวกไร้ค่านั่นแหละ พอเราพังพวกนั้นก็สร้างของใหม่มาแทนอยู่ดี ขอบคุณที่ที่มาคุยกับฉันนะ หวังว่าเธอจะเจอ เธอเจอสิ่งที่เธอกำลังตามหานะ ไปจ่ายได้จะไม่จำเป็นหรอกมั้ง อืมเมื่อกี้อันเดียวคุ้มถึงสองเลย ไม่ดีกว่าใช้นี่ดีกว่า อันนี้เอาไว้ใช้จำฉุกเฉินดีกว่า เออเออไอ้เหี้ยอะไรวะอ๋อรู้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ย เส้นใยไฟเบอร์ขนาดไมโครเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางต่ำกว่าสองนาโนเมตรโดยเฉลี่ยโปรดใช้งานอย่างระมัดระวังเส้นใยไมโครไฟเบอร์สามารถเฉือนตัวอวัยวะและบุคคลต่างๆได้ ให้แยกออกกันได้ในทันทีอย่างมีประสิทธิภาพควรสวมใส่ชุดป้องกันตลอดเวลาขณะใช้งานห้ามสัมผัสเส้นใยไมโครไฟเบอร์หากไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเมื่อกี้กูเดินชนไปเต็มๆอ่ะ ควรใช้งานในพื้นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ กูเดินชนไปเต็มๆหมดเมื่อกี้ เมื่อกี้มี unit หนึ่งตัว ร้องไห้อยู่ อะไรไปเนี่ย กระสุน แล้วก็กระสุน ตา นี่อย่าร้องไปเลย อีกไม่นานมันก็จบแล้ว ยังจำตอนที่เราขึ้นไปบนผิวดาวได้ไหม ดวงดาวบนฟ้าตอนนั้นน่ะมันสวยจริงๆนะ ฉันอยากจะให้เราไปที่นั่นอีกครั้งกันจัง นี่ฟังนะ ฉันจะเล่าความลับของฉันให้ฟัง ฉันจำชื่อตัวเองได้ด้วยนะ ชื่อตัวเองในสมัยก่อนน่ะ ไม่คำเลยเหรอ อยากรู้มากกว่านี้หรือเปล่า นี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่มันเป็นความลับระหว่างเรานะ เพราะงั้นหยุดร้องไห้ซะ ตกลงไหม มันจะไม่เป็นอะไร ไม่ว่าฉันจะไปไหน ฉันก็จะรออยู่ที่นั่น ไอ้ตัวนี้ อ่ามันจะไม่มีอะไรมั้ง มันเป็นแค่เอ่อมาจุดให้เก็บของเฉยๆแล้วก็มียูนิตแก้ตายหนึ่งตัว แม่งแรงสะใจมากไอ้เหี้ยเขาบอกเนี่ย แม่งแบบแรงเหี้ยๆโคตรแรง ทางส่งไปในเอ่อบ่อปล่อยแร่ ทำมุมเอียงเล็กน้อยดูปลอดภัยดี ถ้าจะถลายตัวลงไป เราจะไปเลยไหม Yes โอเคทางพันกิโล มีสเปรย์ให้หนึ่งอัน ตรงนี้เป็นหลุมอะ โอเคไปเฮ็ดไม่ได้ ตามชายฝั่งที่คลื่นเมฆได้แยกตัว ที่ตะวันแฝดคลายลับ ที่เงาดำได้คืบเข้ามาใกล้เต็มที ในค่ำคืนที่ดาวทมิฬปรากฏขึ้น และดวงจันทร์แสงประหลาดขึ้นกวาดผ่านฟากฟ้า แต่ทว่าเหล่าผู้คนที่แปลกหน้ากลับยังอยู่ บทเพลงแห่ง ไร้ซึ่งเสียงก้องกังวาน ราวน้ำตาที่ไหลหลั่งจนเหือดแห้งมลายลินมลายสิ้น มันเรียกหาข้าจากท้องทะเลแห่งเลือดเนื้อ เราจะรวมกันเป็นหนึ่ง แต่ว่าข้าก็มิอาจกลับเป็นตัวเองได้อีก มีร่างไร้ชีวิตของมนุษย์ของมนุษย์เทียมอยู่บนแผ่นหิน อันเนี้ย เครื่องมือผ่าตัดสนิมเขอะเอาไปใช้ก็ไม่มีประโยชน์ เฮ้ยไม้ตีหัวพ่ออ้าวไม่ใช่ เครื่องบรรณาการ ภายในความมืดมิดความตายจากได้รับแสงสว่างและธุลีศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องบรรณาการ และพึ่งพิงสองสิ่งเป็น สองสิ่งเพื่อหาทางออกไปจากสถานที่ต้องสาปแห่งนี้ มีถ้วยใส่ทรายเล็กๆสำหรับการถวายบูชา ถูกวางไว้ข้างหน้าของศาล ของศาล บรรพชน มีป้ายวิญญาณวางเรียงรายอยู่ที่กำแพงอ่านชื่อป้ายไม่ออก เพราะป้ายมันเริ่มเก่าแล้ว แล้วอะไรเอาอะไรเป็นของบูชา การถวายบูชา เราต้องใช้อะไรอ่ะ กูไปจากงานไป ฮะ ไอ้เหี้ยมันทำให้กูโง่ขึ้นมาทันทีเลยไอ้เหี้ยมันมีประตูอยู่ด้านซ้าย โอ้ยมันมีประตูอยู่มันมีประตูอยู่ด้านซ้ายไอ้เหี้ย แม่งตั้งอืม แล้วคือกูไม่เห็นเนี่ยไอ้เหี้ยว่ามันมีประตูอยู่ด้านซ้าย ไอ้เหี้ย แม่ง ไอ้เหี้ยกูรู้สึกถึงคำว่าโง่โง่มากๆก็วันนี้เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่อะไรเนี่ย ตุ๊กตาไม้ขนาดใหญ่ เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็ม โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย คำเตือน ที่แห่งนี้และที่แห่งนี้ไร้ซึ่งคุณค่าอะไรก็ตามที่ถือเป็นสิ่งอันตรายและน่ารังเกียจข้อความเตือนถึงความอันตรายที่เกิดขึ้นยังคงมีอยู่ตอนนี้ แต่เช่นเดียวกับจะมีผลทางกายภาพและรูปแบบอันตรายที่เกิดขึ้นความอันตรายกับสถานที่แห่งนี้ถูกปล่อยล้างและลืมเลือน เมื่อไรก็ตามที่ที่อยู่ข้างข้างในที่อยู่ข้างในถูกสังหารเส้นทางหน้าที่แห่งนี้ก็จะถูกเปิดออก อือฮึเฮ้ยเดี๋ยวมีม้าอยู่ใช้ให้คุ้มๆเอาไอ้เหี้ยดันโดนตัวเดียวโว้ยแม่งอยากจะใช้ให้คุ้มๆสักหน่อยโอ้โหตัวล็อกมีปัญหาประตูที่ถูกล็อกด้วยแม่กุญแจเก่าๆขนาดใหญ่ยักษ์ไม่ต้องใช้กุญแจเพื่อเปิดมันอีล็อกจากอีกฝั่งนี่อะไรเนี่ยที่ไมโครโฟนถูกตั้งเอาไว้ไม่เหลือช่องให้เก็บแล้วและซึ่งหนทางนี้แม้แต่จุดที่ดำมืดที่สุดบทเพลงแห่งห้วงดาราก็ยังก้องกังวานผ่าอากาศอันว่างเปล่าเข้าไปได้เรียนเพียงหาของดวงดาวไอเสียงเพียงหาของดวงดาวก็ไม่เหลือช่องให้เก็บอะเปิดวิทยุไม่หรอกมั้งแต่จะเดามั่วๆมันก็ไม่โอเคตัวนี้เป็นห้องเซฟออกไปออกไปออกไปจากที่นี่โอเคจัดของกันไม่ได้ใช้ไม่ได้เปลี่ยนไปใช้เครื่องปืนพกธรรมดาดีกว่า ปิดทาง โอเค save ล็อกเหมือนกัน ในนี้มันมีอะไรให้ใส่หรือเปล่า อันไหนกวง เดี๋ยวนะตรงนี้มี โอเคไม่มีแผนที่ อืม มึงกระสุนวะ จะปั๊มจะปั๊มโอเคยังปั๊มไม่ได้ ปืนไรเฟิลที่อิสะใช้ ไม่ได้ปืนบรรจุ กระสุนเจาะเกราะเอาไว้อยู่ ก็ไม่แปลกใจที่แรงดีดมันจะทำให้หล่อนสลบไป โอ้ กระสุน ดีจริงๆที่เอาลูกซองลงมาด้วย แต่กระสุนละสามนัดเลย